สกินใหม่เข้าอีกแล้วนะครับ และสกินที่เข้าในวันนี้ก็คือสกินของมาลอดนั่นเองนะครับ สกิน Star Seeker นะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นสกินที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็นสกินที่รู้สึกว่าไม่ควรจะพลาดเลยนะสกินนี้ ส่วนธีมของสกินนะครับจะเป็นสีม่วงนะ ออกแนวอวกาศและก็อนาคตหน่อยๆนะครับ บอกได้เลยว่าเท่มากๆ ส่วนราคาในการซื้อนะครับมันเปิดขายที่ เก้าร้อยหนึ่ง คูปอง และความพิเศษนะครับก็คือเราอะสามารถรับส่วนลดได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยสามารถกดสะสมได้ สาม ครั้งนะ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ส่วนลดสูงสุดเท่าไหร่นะ มาครับ ครั้งแรกนะ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาเหลือที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด คูปองนะครับ อ่ะ เรามากดครั้งที่สองนะครับ ขึ้นมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลดเยอะมากๆเลยนะครับ เหลือแค่ ห้าร้อย คูปองเท่านั้นนะครับ ผมขอสัก แปดสิบ ขึ้นไปได้ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับครั้งสุดท้ายนะ และราคาที่เราซื้อได้นะครับ เหลืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ คูปองนะครับ ก็ถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะ เมื่อเทียบกับความสวยของสกินนะครับ โอเคครับผม มาซื้อกันเลยนะ สามร้อยหกสิบสี่ คูปองนะครับ ได้รับเรียบร้อยนะ มารับที่กล่องจดหมายนะครับ โอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ อารมณ์เป็นเหมือนแบบมีความคริสตัลหน่อยๆนะครับ นี่สีม่วงนะ ชุดมีความไซเบอร์หน่อยๆนะครับ นี่สีขาวนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบ skill กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง การฟันปกตินะครับ โคตรสวยเลยนะ ไหน skill ที่หนึ่งครับ โอ้ปาดก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย skill ที่สองนะครับ สัญลักษณ์แล้วก็เกราะของมันคือสวยเลยนะ อลังการมากเลยนะครับสำหรับ ulti ก็คือแบบโดดไปนี่ทุกคนรู้เลยนะ หลบกันได้หมดแน่นอนนะครับ ulti คือโดดไปนี่เขารู้ก่อนแน่นอนนะครับ ชัดเจนมากๆเลยนะ
Destroyed a tower.
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกินใหม่ของมาลอดนะ และเพื่อนๆได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็มาแชร์กันได้นะครับ เอามาขิงกันหน่อยนะครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ